คุณผู้ชมคะ ใครที่บอกว่าโหยอยากเห็นจังเลยว่างานมอเตอร์โชว์เป็นยังไงนะคะสำหรับปีนี้ คุณปีโป้จะพาไปดูค่ะ สาม แบรนด์ใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Benz และ Great Wall นะคะ จะเป็นยังไงไปกับคุณปีโป้เลยค่ะ Talk to you.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และก็ขอบคุณคุณกรสุมานะคะ วันนี้ค่ะปีโป้ได้อยู่ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ และก็ได้อยู่ในบูธของ Mitsubishi ค่ะ ซึ่งทาง Mitsubishi ได้อยู่กับประเทศไทยเรามายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้ว ครั้งนี้ Mitsubishi ได้ขนขบวนรถยนต์หลากรุ่นนะคะ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายมาให้ท่านรับชมกันได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีตัวนี้เลยค่ะ พิเศษสุดพิเศษกับ Red Edition สำหรับครบรอบ หกสิบ ปีของทาง Mitsubishi นะคะ ตามเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทย เนื่องในโอกาสปีนี้นะครับ Mitsubishi Motors นะครับได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยครบ หกสิบ ปีนะครับ เราเลยได้จัดทำรุ่นพิเศษขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ มาด้วยสีแดงใหม่นะครับ เอ่อ เป็นหนึ่งใน Passion Red Edition นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีสันที่มาจากแรงบันดาลใจของเรานะครับ ทำไมต้องสีแดงนะครับ เพราะสีแดงเป็นสีของโลโก้ของเรานะครับ สีประจำ Mitsubishi Motors นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ สำหรับ Mitsubishi Motors สีแดงหมายถึงแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนมุ่งไปข้างหน้านะครับ เช่นเดียวกันกับความต้องการของลูกค้า หน้าที่ของ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ ก็คือสนับสนุนนะครับ ทุกเป้าหมายของลูกค้านะครับ ให้ไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาของ Passion Red Edition ของเรา อีกคันหนึ่งครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ เป็น Mitsubishi Triton Special Edition ซึ่งได้รับการออกแบบพิเศษโดยคุณรักกิจควรหาเวทนะครับ ศิลปิน street art ชื่อดังของเมืองไทย โดย Inspiration แรงบันดาลใจของคุณรักกิจนะครับ ก็มาจากเทพไททัน ใช้ชื่อว่า The Triton God นะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงพลังนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับรูปร่างการดีไซน์ภายนอกของ Triton นะครับ ที่แข็งแกร่งนะครับ และนอกจากนั้นครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็น City Car นะครับ มาทั้งในรุ่น Mirage แล้วก็ Attrage นะครับ เป็นรุ่น Special Edition เช่นเดียวกัน ก็จะมาเป็นสีแดงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกใน Passion Red Edition นะครับ วันนี้ครับที่งานของเราได้นำรถยนต์ Mitsubishi ครบทุกรุ่นนะครับ มาจัดแสดงด้วยเช่นกันนะครับ และแน่นอนครับ ในโอกาสที่เราอยู่เมืองไทยมาด้วยกัน หกสิบ ปีนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเรามาอย่างดีโดยตลอดนะครับ ปีนี้เราเลยจัดแคมเปญพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เราใช้ชื่อว่า Mitsubishi Motors หกสิบ ปี แจก หกสิบ ล้านนะครับ โดยลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อรถยนต์ Mitsubishi Motors ตั้งแต่ต้นปีเลยครับ ตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงธันวาคมปีนี้นะครับ ทุกท่านมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ารวม หกสิบ ล้านบาทนะครับ ชิงรางวัลนะครับรางวัลใหญ่เนี่ยเป็นทองคำหนัก หกสิบ บาทถึง หก รางวัลด้วยกันนะครับ เชิญชวนเลยครับ แวะมาที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ มาที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับ แล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors เราได้นำรถยนต์มาจัดแสดงครบทุกรุ่นเลยทีเดียว ผมเชื่อว่าอย่างน้อยต้องมีสักรุ่นหนึ่งละครับที่ถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโปรโมชั่นดีๆที่ทาง Mitsubishi ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ และเดี๋ยวต่อจากนี้นะคะพี่โป้จะพาไปเยี่ยมชมที่บูธ Mercedes-Benz ค่ะ ตามมาค่ะ ครั้งนี้รถยนต์ไฮไลท์มีกี่รุ่นคะที่นำมาโชว์ในครั้งนี้ค่ะ
ไฮไลท์วันนี้จะมี สาม รุ่นหลักๆนะครับ จะเป็นตัว E สองร้อย นะครับอ่าคูเป้ครับเพิ่งเปิดตัวใหม่กับตัว E สองร้อย Cabriolet
ค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น E สองสองศูนย์ ดี ครับ เป็นรุ่นขายดีของในตลาดในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ
อืม
มีตัวนี้
ค่ะ
เป็น E จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับ โฟร์เมติก จะเป็นตัวแรกที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
อืม
และเป็นไฮบริด plug-in ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับค่ายรถยนต์ Mercedes-Benz สวยหรูถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ และตอนนี้ค่ะปีโป้ได้อยู่ในบูธของค่ายรถยนต์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะคะ กับค่ายรถยนต์ Great Wall Motor ค่ะ ซึ่งค่ายรถยนต์ค่ายนี้นะคะ ได้เปิดตัวรถยนต์แล้วถึง สอง รุ่นด้วยกันนะคะ กับ Haval เอช หก และ Ora Good Cat ภายในจะสวยสมใจขนาดไหน เราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ
Intelligent Multi แอล อี ดี หลังคา panoramic sunroof และล้ออลูมิเนียมอลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมแพลตฟอร์ม GWM Lemon ซึ่งเจ้าเหมียว Ora Good Cat คันนี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถยนต์ Haval เอช หก กับ Ora Good Cat คงถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงหากใครสนใจเรียนเชิญนะคะ เข้ามาที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สี่ เมษายนนี้สำหรับวันนี้ปีโป้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ